ปึ๊บ ป้าคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
แล้วแล้วสาวสาวผมเปียคนนั้นเป็นใครน่ะ
จำไม่ได้เลยค่ะ
ใครเอ่ย
มา
น้องใหม่ครับน้องใหม่
มาได้
น้องใหม่ในวงการ
น้องใหม่ฮะ
เออหรือซีนต้องเข่าลง
เข่าเลย
เนี่ยนี้ชุดชุดคอน
อุ้ม ช่วยด้วย ใครใครทำฮะใครทำกระถางล้ม
หนูยังไม่ได้โดนมันเลยนะ
เจ็ดโดมาไหนอะ
พี่นิกดูสิ
ตายห่าแล้ว
เด็กใหม่ครับขอโทษแทนเด็กใหม่ด้วย
ขอโทษแทนน้องผมเปียคนนั้นด้วยค่ะ
เจ็ดพันหกเปล่าขนาดไว้เจ็ดพันหก
สารภาพมาถึงไม่บอกใครหรอก
หนูยังไม่ได้โดนมันเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องมาเซตอนที่ฉันอยู่ตรงนี้
เออ
เนี่ยหนูมาวันแรกหนูก็อย่างนี้เลยนะ
หนูอยู่ตรงนี้นะ
เอาแล้วมันล้มได้ไง อย่างนี้หนูหนูอย่าไปโซนมาแถวนี้อย่าไปโซนตรงนั้นมานี่แล้ว
หนูอย่าไปส่ง
ขอโทษแทนน้องคนนี้ด้วยค่ะ
ได้